คือไม่มั่นใจว่าในบริษัทตัวเองเนี่ยวัฒนธรรมมันแย่หรือว่ามันดี เพราะว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาได้ไม่นานก็ไปอีกแล้ว มันก็มีการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าในหมู่องค์กรด้วยกัน
เขาอาจจะออกด้วยหลายปัญหา เราก็เลยรู้สึกว่าจะทำไงให้ keep เขาอยู่ได้ เพราะการที่เรา train น้องใหม่มาแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยมันใช้ทั้งเงินใช้ทั้งเวลาทุกอย่างในการที่จะ train น้องคนหนึ่งให้สามารถรับเคสได้ แต่ถ้าสมมติเราสามารถ keep เขาได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ run ธุรกิจไปได้
พี่ว่า culture หรือว่านิสัยหรือว่าวัฒนธรรมของเรากับของคนฝรั่งต่างกันไหม ต่างถูกไหมฝรั่งเนี่ยแม่งอ่านเสร็จบอกลูกน้องลูกน้องแม่งไปทำแต่ว่าเป็นไปได้ไหมครับว่านิสัยของคนไทยเราต้องประคบประหงมไม่ได้บอกว่าของเราไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดพี่ วิธีการคิดสำคัญ มากกว่าการกระทำพี่ด้วยผมไหมแต่ว่าในทางกลับกันถ้าความคิดมันไม่ใช่ การกระทำจะออกมาเป็นไงพี่ไม่ใช่พอการกระทำมันไม่ใช่ผลลัพธ์จะออกมาพี่มันก็ไม่ใช่ถูกไหมเราเองอาจจะต้องกลับมาดูว่าใครคือคนที่ใช่ในองค์กรของเรา เพราะว่าอะไรพี่ต้องขุดไปหาไอ้คนนี้ก่อน เพราะถ้าวันนี้เขาคือคนที่ใช่ ใส่ความคิดที่ใช่ง่ายหรือยาก ง่ายแล้วพอใส่ความคิดที่ใช่ง่าย การกระทำของเขาจะใช่หรือไม่ใช่ ใช่และผลลัพธ์จะเป็นไง